สวัสดีครับ ผมนายสิทธิกร แก้วแจ่ม เจ้าวงจรที่แล้ว เพิ่ม S C R เพิ่มหม้อแปลงครับ เพิ่มตัวต้านทาน วงจรคือจากขา แอโนดของ S C R ต่อไปที่หม้อแปลง หก โวลต์ครับ ต่อจากหม้อแปลง หก โวลต์ไปที่ ขาหนึ่งของ ไอ ซี ห้าห้า ครับ แล้วก็ต่อจาก ตัวต้านทานออกจากตัวต้านทานเข้าขา แอโนด แล้ว ค่าหนึ่งของเกตครับ เข้า ค่าสามของ ไอ ซี ห้าห้า จากคลื่นที่ได้นะครับ